เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยมีอันนี้ด้วยทุกคนได้ น่ารักมากนี่อันนี้มันจะเป็นสติกเกอร์เลยนะคะเป็นสติกเกอร์ตัวเราเลยอะ
แกะแงะแคะเครื่องเขียน
สวัสดีค่ะทุกคนกับโฮปช่อง Nonny Diary กันอีกแล้วนะคะหลังจากที่เราห่างหายกันไปเป็นเวลาหนึ่งเดือนเลยนะคะเพราะว่าเรามัวแต่ไปทำคลิปช่อง nonny dot com นะคะซึ่งตอนนี้ก็เรียนหนักมากๆนะคะแล้วก็จะสอบแล้วด้วยก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปลงช่องนี้เลยใช่ไหมแล้ววันนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะแกะพัสดุนั่นเองซึ่งวันนี้เป็นพัสดุที่น่ารักฟรุ้งฟริ้งมูมิงกระดิ่งแมวที่อยากได้มากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่ามันคือพัสดุอะไรออกมาจากร้านคาคุวายาสโตร์นะคะนี่เลย นี่นะโลโก้ร้านพี่เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าพี่เขาส่งอะไรมาให้บ้างนะคะซึ่งว่าน่ารักมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ เดี๋ยวมีโน้ตมาด้วยนะคะเขียนว่าจากร้านคาคุวายาสโตร์ฝากด้วยนะคะน้องนนนี่หวังว่าจะชอบของพี่ของที่พี่ทำให้นะคะนี่เลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่ามีอะไรกันบ้างอย่างแรกอันนี้ฟุ้งฟิ้งมากเห็นอย่างแรกเลยนี่เป็นพัดทุกคนมันคือพัด nonny dot com เดี๋ยวเราแกะมาดูกันเลยดีกว่านะคะ คือร้านพี่เขานี่สามารถออกแบบพัดเองได้ด้วยนะคะแล้วก็ ส่งรูปให้ทำก็ได้หรือว่าจะเลือกรูปหรือจะเลือกการ์ตูนหรือจะเลือกดาราเกาหลีที่ชอบแล้วก็ส่งรูปให้พี่เขาทำได้หมดเลยนะคะคือแบบเป็นพัดแบบหนึ่งเดียวในโลกสามารถออกแบบได้เองด้วยนะคะซึ่งอุ๊ยมีอันนี้แถมมาด้วย นี่อันนี้เป็นเหมือนป้ายแท็กนะคะ น่ารักอะนี่เป็นแบบนี้ทุกคนเป็นเป็นเขียนว่า nonny dot com นะคะ นี่เป็นโลโก้นะคะแล้วก็ตรงนี้เขียนว่า nonny dot com อุ้ยน่ารักมากเลยอะนี่เป็นพวงกุญแจแบบนี้ เดี๋ยวจะเอาไปห้อยกระเป๋านะคะน่ารักอะเฮ้ยชอบอันนี้คือชอบมากก็ถ้าใครสนใจนะคะนี่เลยช่องทางการติดต่อตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้ที่ description box นะคะ ช่องทางการติดต่อตามนี้เลยนะคะพัดนี่นี่เป็นพัดแบบนี้นะคะเขียนว่า nonny dot com นะคะนี่เป็นแบบนี้เลยแล้วก็เป็นโลโก้ช่องเฮ้ยคือพัดแล้วแบบเย็นสบายมากทุกคน หายร้อนเลยเวลาแบบไปคอนเสิร์ตหรือไปอะไรอย่างเงี้ยก็แบบใส่โบกพัดแบบเก๋ๆแบบนี้นะคะหรือว่าเราจะสั่งทำเป็นรูปดาราเกาหลีก็ได้นะคะแล้วก็ไว้โบกโบกโบกได้เวลาไปคอนเสิร์ตประมาณนี้นะคะ นี่น่ารักมากเลยอ่ะชอบอ่ะชอบทั้งสองอันเลย น่ารักอ่ะกล่องดินสอพี่เขาก็มีนะนี่อันนี้จะเป็นกล่องดินสอนะคะแล้วก็มีข้อแนะนำในการใช้ด้วยนะคะทำให้เรซินไม่หลุดเนาะ เป็นกล่องดินสอเรซินนะคะสามารถเลือกลายได้เลือกพื้นหลังอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนี่เป็นแบบสั่งทำนะคะคือหรือจะใส่หน้าตัวเองไปด้วยก็ได้นะคะหรือว่าจะใส่เป็นแบบว่าดาราเกาหลีอะไรแบบนี้สำหรับติงเกาหลีก็ได้หมดเลยนะคะนี่อันนี้เราเลือกมาเป็นลาย We Bare Bears นะคะแล้วก็พื้นหลังจะเป็นสีชมพูแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่า นี่เป็นแบบนี้นะคะ ก็สามารถใส่สีใส่ของได้เยอะอยู่เนาะ นี่เป็นกล่องดินสอใสแบบนี้นะคะ เอาเข้าห้องสอบได้ด้วยนะ แบบเนี้ย เนี่ยไว้ใช้สอบคือจะดีมากๆนะคะ กล่องอีกแล้วนะคะ อุ๊ย อันนี้น่ารักมาก โอ้ my god ทุกคน น่ารักมากเลย เดี๋ยวมาแกะดูกัน จะเป็นกล่องใส่หูฟังนะคะ แล้วก็กล่องอเนกประสงค์นั่นเอง นี่ นี่อันนี้เป็นกล่องใส่หูฟัง เฮ้ย น่ารักมากทุกคน นี่มองเห็นไหม เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ เป็นโลโก้ช่อง nonny dot com นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เขียนว่า nonny dot com นะ แล้วก็มีลาย B Bear Bear ด้วยนะคะ น่ารักมากเลยอะ่ะ เปิดออกมานี่ไว้ใส่หูฟังนะคะ แบบนี้นะ เคยเป็นกล่องหูฟังที่มีหนึ่งเดียวในโลกและเก๋มากๆเลยอะทั้งหมดนี่สีชมพูหมดเลย พี่เขาน่าจะรู้นะคะว่าเราชอบสีชมพู อันนี้ก็สีชมพูเหมือนกัน เป็นกล่องใส่หูฟังเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะใส่สายชาร์จใส่อะไรก็ได้นะ นี่เป็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้เลย เป็นกล่องแบบนี้นะคะ เขียนว่านนนี่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรูปเราใส่ชุดมิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็มีตัวการ์ตูนมิกกี้เมาส์ด้วย อันนี้น่ารักมากอะชอบมากๆเลย คือเป็นหน้าตัวเองด้วยอะคือเขาแบบวางลืมไหมเขารู้เลยว่าเป็นของใคร <laughs> โอเค แล้วอย่างสุดท้ายคืออันนี้คือแบบ โอ้ my gosh มากๆนะคะ คือนี่มันคือป้ายชื่อนะคะ ที่เขียนว่านนนี่แล้วก็เป็นโลโก้ด้วย เป็นสติกเกอร์นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่นะคะ เป็นสติกเกอร์แบบนี้ <gasps> เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยมีอันนี้ด้วยทุกคนได้น่ารักมาก นี่ อันนี้มันจะเป็นสติกเกอร์เลยนะคะ เป็นสติกเกอร์ตัวเราเลยอะเฮ้ย เนี่ยเขียนว่านนนี่นะคะ แล้วก็มีรูปเราเต็มเลยอ้าแล้วก็ดีเขียนว่านนนี่ dot com น่ารักมาก แล้วมันก็สามารถลอกแปะได้เลย นี่เป็น die-cut แบบนี้นะคะ ลอกแปะได้เลยเฮ้ยเก๋มากอ้าน่ารักอะ นี่นะคะ สามารถสั่งทำเป็นรูปดาราเกาหลีก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นฉบับภาษาไทยนะคะ เขียนว่านนนี่ แล้วก็มีแบบว่าเป็นจรวดวีแบแบแล้วก็มีชุดที่ใส่ชุดนักเรียนด้วยนะคะ แล้วก็เขียนว่านนนี่ dot com มีภาคไทยแล้วก็ภาคอังกฤษ น่ารักมากทุกคนชอบมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ แอดตาม ไอ จี คาคุวายาสโตร์ได้เลยนะ นี่ที่เด็ดของเรานะคะ เป็นสติกเกอร์ชื่อนะคะสำหรับเอาไปแปะหนังสือ แปะปากกา แปะสมุด แปะอะไรได้หมดเลยนี่ อันนี้ก็ชอบอะน่ารักมาก มันเป็นสามารถลอกแล้วก็แปะได้เลยนะ ชอบตรงนี้แหละ นี่เป็น die-cut แล้วก็แปะได้เลยนะคะ เขียนว่านนนี่ มีสีชมพูแล้วก็สีขาวนะคะ น่ารักมากอะน่ารัก นี่นี่คือคลิปนี้คือพูดคำว่าน่ารักเยอะมากๆนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ปกตินะคะ เป็นสติกเกอร์ die-cut เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีลายอะไรบ้างนะคะ ลายแรกก็จะเป็นเอลโมแบบนี้คือแกะแล้วก็แปะได้เลยนะคะ แล้วก็ มีเป็นลาย My Melody นี่ My Melody น่ารักมาก อันนี้จะเป็น น้องหมีนะคะ ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะ แต่ว่า เสียงนกดังมาก <laughs> ไม่รู้ชื่อนะคะ แต่ว่ามันเป็นแบบตัวการ์ตูนอะไรสักอย่าง แล้วก็มีอันนี้นี่เป็นเจ้าหญิงนะคะนี่ แล้วก็มี บี ที เอส นะคะ บี ที เอส ติ่งเกาหลีก็ซื้อได้ คือร้านนี้เหมาะกับติ่งเกาหลีมากๆเลย ออกแบบออกอะไรเองได้หมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเปโกะของเรา นี่มีเปโกะเวอร์ชันวัยรุ่นด้วยนะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น เอ พี ค่ะ นี่ เอ พี ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้องหมีนะคะ ที่ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะ แต่ตัวนี้ก็ค่อนข้างดังเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นมูมินผสมกับ Little Twin Star นะคะ และสุดท้ายจะเป็น Toy Story น่ารักมากอุ้ยชอบมาก สติกเกอร์นะคะ ก็เอาเดี๋ยวจะเอาไปใช้ที่โรงเรียนนะ เพราะว่าแบบไว้ใช้ตกแต่งใช้อะไรแบบนี้จะได้คะแนนเพิ่มเยอะมากนะคะ คะแนนการตกแต่งเนาะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวจะเอาไปติดกล่องดินสอติดสมุดติดปากกานะคะ จะได้ไม่หายด้วย แล้วก็อันนี้ชอบมากไม่กล้าใช้เลยอะ่ะ คือมันน่ารักมากทุกคน นี่ส่วนกล่องหูฟังนะคะ ก็จะไปใส่หูฟังนะคะ นี่โอ้สนใจนะคะ ของน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปดูรายละเอียดนะคะ ได้ที่ ไอ จี Kakuwaya Store นะคะ หรือว่า Facebook Kakuwaya Store นะคะ เดี๋ยวก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะ โอ้เย็นมาก ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย